สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Gene Demon นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมาหัดเล่นกีตาร์นะครับ อ่า ตอนนี้ ถามว่าทำไมถึงหัดเล่นกีตาร์ ตอนที่อายุเยอะแล้วนะครับ ก็คือ <laughs> ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะ <laughs> มาหัดเล่นกีตาร์ทำไม ก็ คือกีตาร์เนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่วัยรุ่นผู้ชายอะผมว่า อยากจะเล่นเป็นนะ โดยส่วนใหญ่นะ มันเท่อะ แล้วตอนที่วัยรุ่นเนี่ยคือ คือแบบ เห็นเพื่อนเล่นไงแล้วเท่อะอยากเล่นบ้างอะ แต่ด้วยความที่ เราไม่ใช่แบบสายขนาดนั้นอะสายดนตรีสายอะไรแบบที่มัน ที่มันจะไปหัดเล่น หรือว่า มีเวลาว่างอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยไม่ได้เล่น ทีเนี้ยพอโตมาเนี่ย ปิ้ง ก็มาอยู่บ้านแฟน <laughs> น้องน้องแฟนเขา มีกีตาร์ตัวหนึ่งเป็นฟิวเจอร์ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ทิ้งไว้ บอกเอาไว้ให้พี่เล่น <laughs> แล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเออจากที่เคยเล่นมาบ้างตอนวัยรุ่นอย่างเงี้ย เห็นมันทิ้งอยู่จนสายขึ้นสนิมเขรอะเงี้ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาหัดเล่นดู เล่นตอนแก่นี่แหละ เล่นเล่นไป ไม่ได้หวังอะไรมาก ไม่คิดที่จะแบบ ทำความฝันเป็นนักดนตรีอาชีพหรืออะไรแบบเนี้ย เพียงแต่เราเล่นเพื่อที่จะเป็นการ ผ่อนคลายบ้าง ความสนุกสนานบ้าง แล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆ จะว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คงไม่ใช่ครับ เพราะว่าแค่เลี้ยงลูกนี่แทบไม่มีเวลาละ ก็คิดว่า เล่นเอาสนุกอะเล่นเอามันอะ <laughs> เล่นเพราะอยากเล่นนะ <laughs> อ่าเริ่มแรกกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ ฟิวเจอร์ รุ่น เอฟ เอ จี ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็เป็นรุ่นเก่ามากแล้ว น่าจะเลิกผลิตไปแล้ว แต่ก็ยังดีนะครับ เป็นกีตาร์ที่ยังดีอยู่ ถึงแม้ว่า bridge bridge ตรงเนี้ย ตรงท้ายมันเนี่ย มันจะ เพเยอนิดนึง <laughs> ก็คือมันมันจะปริขึ้นมานิดนึงอ่า แล้วก็ แล้วก็ลูกบิดเนี่ย บางอันเนี่ยมันก็ชำรุด อาจจะล็อกไม่อยู่ <laughs> แล้วก็ทำให้เสียงมันเพี้ยน ก่อนที่จะเล่นทุกครั้งเนี่ยต้องตั้งสายใหม่ เพราะว่าลูกบิดมันเริ่มเอาไม่อยู่ แต่ก็ยังเป็นกีตาร์ที่คอตรงนะ คอยังตรงใช้ได้ แล้ว action ก็ยังไม่สูงเกินไป สำหรับกีตาร์ที่ไม่ได้ซื้อใหม่ผมว่ามันก็โอเคนะเนี่ยมีรอยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็จะมาหัดเล่นมัน อีกอย่างหนึ่งก็คือสงสารกีตาร์ครับ ผมว่าเครื่องดนตรีหรือข้าวของทุกชิ้นเนี่ย มันควรจะได้ทำหน้าที่ของมัน อย่างกีตาร์เนี่ยก็ควรจะได้เล่นควรจะได้ สร้างเสียง ดนตรีอย่างเงี้ยให้คนได้ได้ฟังได้ยิน ซึ่งถ้ามันไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งของที่มันไร้ค่าไป ผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็หยิบมันขึ้นมาเล่นดีกว่า เริ่มแรกเนี่ยผมก็ ทำการ เปลี่ยนสายนะครับก็คือเอาสายเก่าที่มันเป็นสนิมเนี่ยเอาออกให้หมดเลย เสียดายไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปเอาไว้ แต่ผมก็ค่อยๆเอาออกก็คือผมไม่เคยทำหรอกแต่ว่า อาศัยดูตาม YouTube ดูอะไรเอานะครับ ก็คือเอาออกทีละสายออกทีละสายแล้วก็เอาสายใหม่มา สายที่ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็น นี่นะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับ D'Addario เขาเรียกว่าเบอร์สิบ <laughs> ก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ D'Addario นะครับ แปดสิบห้าทับสิบห้า สายบรอนซ์ครับอ่า อันนี้ก็ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตสั่ง Shopee มา ราคา ประมาณเกือบเกือบสองร้อย ซึ่งเขาก็จะแถมตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่งัด ที่งัด ตรงนี้ครับ หมุดมั้งเขาเรียกอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีที่ขันนะครับขันคอขันลูกบิดเนี่ยเอาไว้หมุนหมุน จากนั้นก็เอามาแล้วก็มาตั้งสาย เริ่มแรกที่ตั้งสายเนี่ย ผมใช้ ผมใช้แอป แอปนี้นะครับ Sound Chorus แอปตั้งสายกีตาร์เปิดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้ แล้วก็จะมี tuner นี่ tuner แล้วก็จะดีดไปนะครับ สายแรกก็จะเป็นสายเสียงเสียง E เนี่ยเสียง E เนี่ยเสียง E อย่างเงี้ยนะครับ สายที่สองก็จะเป็น เสียง B อันนี้ยังตึงเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยปรับสายใหม่ อ่า สายต่อไปก็จะเป็นเสียง เสียง G นะครับเสียง G ถัดไปก็จะเป็นเสียง D อ่านี่ใช้ได้ บนสายที่ห้าก็จะเป็นเสียง A สายที่หกก็จะเป็นเสียง E มันก็พอใช้ได้แหละ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือ ผมกลัวมันไม่เป๊ะ ผมก็เลยไปสั่งตัวที่เป็น tuner นี้มาครับ อ่า tuner จะเป็นตัวนี้ นี่ เนี่ย tuner มันก็ตั้งใส่ได้หลายอย่างนะครับ เราก็เลือกตัว G ที่เป็นตัวกีตาร์ แล้วก็ดีด เอาไม่ขึ้นเลย นี่ครับต้อง หนีบมาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ดีด โอเค สีเขียวได้ ต่อมาก็จะเป็น เสียง B ตัวนี้ มันบอกว่าตึงไปนิด อ่า พอได้มันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ โอเค สายที่สามที่เมื่อกี้ไม่มันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เนี่ย เสียง G เนี่ยแหละครับ โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ไฟเขียวขึ้น อ่า นี่นะครับ ก็ถือว่าได้ครบทุกสายนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ ด้วยความที่กีตาร์มันเก่าแล้วครับ บางทีมันลูกบิดเนี่ย บางทีก็หมุนฟรี ก็คือหมุนไปแล้วมันมันไม่ขยับ มันก็จะตั้งเสียงยากนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ก็ เป็นการกีตาร์หัดเล่นนะครับ กีตาร์เก่าเนี่ยเหมาะสุดละ เพราะเราไม่ต้องไปกังวลมาก คือบางทีเราเล่นไปเนี่ย ถ้าสมมุติเราตั้งใจไปซื้อกีตาร์ใหม่ราคาแพงๆดีๆเลยเนี่ยครับ ปรากฏว่าเล่นไปสักพักหนึ่ง เราไม่สนุกกับมันแล้ว อ่า หรือไม่ก็เราไม่มีเวลาเล่นอย่างเงี้ย อย่างสมมติติดเลี้ยงลูกมาก เวลามากมาย โอ้โห ไม่มีเวลาเล่นอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้เล่นเลย เราก็จะเสียดายเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดมีกีตาร์เก่าหรือว่ากีตาร์ที่มันไม่แพงมากสำหรับหัดเล่น มันก็จะทำให้เราไม่เสียดายเงินมาก เวลาที่เราไม่ได้เล่นหรือว่าเราไม่อยากเล่นแล้วอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเหมาะที่จะเริ่มกับกีตาร์ตัวนี้แหละ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เสียเงิน ไว้ให้เราเก่งมากขึ้น ฝีมือดีขึ้น หรือว่าอยากใช้กีตาร์ที่มันดีขึ้นเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย เราค่อยซื้อก็ยังไม่สายนะครับ อ่า กีตาร์ตัวนี้ก็เลยจะกลายเป็น กีตาร์ฝึกหัดของผมไปนะครับ อันที่จริงถ้าสมมติ ไม่ตั้งเสียงโดยใช้ tuner หรือว่าแอป ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะ มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ เทียบเสียงโดยการดีดดีดสายนะครับ ก็คือตั้งสายบนให้ได้เสียงที่ต้องการก่อน อ่า จากนั้นก็มาไล่มาที่ช่องที่ห้า แล้วก็เทียบเสียงกับสายลงมา อ่า แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ อ่า ไล่ไปเรื่อยอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งหูผมไม่ได้อัจฉริยะขนาดนั้น <laughs> พรสวรรค์ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมเลยคิดว่าอ่ะ ใช้ tuner นี่แหละดีที่สุด อ่า นี่แหละครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่กี่บาทครับ ซื้อมา แปดสิบ กว่าบาทเองมั้ง ในอินเทอร์เน็ต แปดสิบ กว่าบาท ซื้อมาแล้วก็มาหัดใช้หัดเล่นดู ผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าให้ถ้าใช้วิธีเทียบเสียงในการดีดแต่ละสายแล้วก็ฟังโน้ตฟังอะไรเนี่ย ผมไม่ไหวอะ ผมไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้น อ่า ก็เอาเป็นว่า อี พี แรกก็คงต้องจบ เพียงเท่านี้ครับ อ่า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าหรือคลิปถัดไปครับผม อ่ อันนี้คือ ทำไมผมดีดคอร์ดเป็นล่ะหัดเพิ่งหัดเล่น จริงๆก็ไม่เชิงหัดเล่นนะครับ ก็คือเคยเล่นมาบ้างตอนสมัยวัยรุ่น แต่ก็ เล่นเล่นเล่น ดีดพอเป็นเพลงได้บ้าง จับคอร์ดได้บ้าง ไม่กี่คอร์ด แต่ก็พอเล่นเพลงได้บ้าง ดีดได้บ้างอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเมื่อสมัยสิบกว่าปีก่อน สมัยเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ย เด็กมัธยม พอขึ้นมหาลัยก็ แทบจะไม่ได้แตะ เรียนจบมาทำงานก็แทบจะไม่ได้แตะ กีตาร์ไม่ได้อยู่ในหัวเลย คือความคิดที่จะแบบ ไปซื้อกีตาร์มาเล่นมาหัดเล่นเนี่ย เออ มันก็แปลกไม่เคยมีเลย <laughs> แต่พอมาอายุเยอะขึ้น อ้าว กลับอยากเล่นซะงั้น โอเค คนเรา <laughs> ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ